เฉลยแล้วพระเอกฮอตคัมแบ็กช่อง7หรือไม่หลังปรากฏตัวในรายการดัง แฟนคลับหลายคนใจหายและพร้อม support เขาตลอดไปสำหรับพระเอกชื่อดังโก้-วศิน อัศวนฤนาถที่ทางช่อง 7 HD ร่อนจดหมายชี้แจงยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของหนุ่มโก้และไม่นานมานี้หนุ่มโก้ก็ได้ปรากฏตัวที่ช่อง 7 ในรายการเที่ยงบันเทิงสดอีกครั้งทำหลายคนฮือฮาลุ้นกลับมาอีกครั้งล่าสุดหนุ่มโก้ได้เปิดใจผ่านสื่อบอกว่าตนนั้นได้ถือโอกาสเข้าไปสวัสดีปีใหม่พี่น้องทีมงานผู้ใหญ่ทุกคนที่ช่องพร้อมยืนยันว่าการยุติสัญญาตนและช่องจากกันด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกันวันนั้นที่ได้ไปออกรายการจนทำแฟนคลับสงสัยคือทางช่องให้ไปออกรายการสดให้ทีมโซเชียลมาถ่ายลงช่องทางต่างๆของช่องนับว่าเป็นการต้อนรับอีกครั้งที่น่ารักมากๆ